สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เดินไกลด้วยนะครับอยู่กับช่องพลายศิริมงคลนะครับนี่ สวัสดียามสายๆนะครับนี่ มาเปลี่ยนบรรยากาศอากาศร้อนนะครับนี่ ก็ ปล่อยเล่นโคลนครับนี่พาเล่นโคลน บำรุงผิวหนัง เพื่อความชุ่มชื้น สร้างความชุ่มชื้นให้กับร่างกายนะครับนี่ ร้อนๆ ติดตามกันเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับสุขภาพช้างจะดี ไม่เจ็บไม่ไข้อยู่ที่การดูแลรักษานะครับนี่ อยู่ที่วิธีการและหลักการครับนี่ควบคู่กันไป โลก แผนโบราณกับโลกปัจจุบันนะครับนี่ต้องควบคู่กันไปนะครับนี่ ต้องเรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้การเข้าเข้าใจนะครับ วิธีการ แต่ละเคสไม่เหมือนกันนะครับนี่มันอยู่ ไม่อยากให้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับนี่ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความตั้งใจ นี่ครับเล่นแล้วเขาจะ เล่นโคลนแล้วก็จะมาถูตัวเนื้อถูตัวนะครับนี่ นี่ครับความสบายอกสบายใจของเขานะครับได้เล่นโคลนแล้ว ก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย อากาศร้อนๆ อีกี่นายเนาะ ถอยนาย ถอยรุ่นถอยหางนี้ ถอย ถอยอยากจะมาเล่นนี่นี่ เล่นถูไป ขนุนห่วงแต่เล่นนะครับขนุนนี่ ห่วงแต่เล่นอย่างเดียว นี่นะครับเสาไม้ก็จะดีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ มีประโยชน์เยอะนะครับเสาไม้ ผูกช้างก็ได้ช้างถูก็ได้นะครับนี่ ไม่เหมือนกับเสาเหล็กนะครับถ้าเสาเหล็กจะงอนะครับนี่ ประโยชน์เยอะนะครับเสาไม้สำหรับประโยชน์สำหรับเสาไม้นะครับ นี่ยังไม่ถูตัวนะครับนี่ เดี๋ยวก็ถูนะครับ เขายังสงสัยว่าควานจะโยนหญ้าให้กินนะครับนี่ ผ่อนคลายช้าง อยู่ที่การเข้าอกเข้าใจเขานะครับนี่ อากาศร้อนๆถึงจะอยู่ที่บ้าน เราก็ทำได้นะครับ เราเราต้องเอาดินมากองไว้ก่อนครับแล้วก็เอาน้ำใส่ เวลาร้อนๆมันก็ช่วยได้นะครับถึงจะออกไปข้างนอกไม่ได้ มันอยู่ที่วิธีการครับอยู่ที่การจัดการ อยู่ที่ความรักความผูกพันครับ เราต้องเข้าอกเข้าใจเขาเหมือนกันนะครับ อยู่ที่วิธีการดูแลนะครับนี่ ช้างจะสุขภาพดีหรือไม่ดีอยู่ที่ คนเลี้ยงนะครับคนเลี้ยงดู เพราะเราจะคุ้นเคยจะอยู่กับ อยู่กับเขาตลอดเวลานะครับนี่ เพราะควานช้างไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดเหมือนอาชีพอื่นๆนะครับ เป็นงานที่หนักแต่ทำด้วยใจรัก มันก็ธรรมดานะครับชีวิต มันก็มีเหนื่อยบ้างนะครับบางที ขนุนจัดการมะเร็งครับนี่ นี่นะครับข้อดีของเสาไม้นะครับนี่ ได้เปรียบเสาเหล็กเยอะนะครับ สบายเนื้อสบายตัวไปเลยครับ นี่นะครับผ่อนคลายวิธีผ่อนคลายอย่างหนึ่งของเรานะครับ ครอบครัวช้างของเรา ถ้ามีเวลานะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นจากภารกิจอยู่ทุ่งแล้วนะครับไปดูช้างที่ทุ่งแล้ว ก็ขึ้นมาที่บ้านนะครับ ปีนี้พี่พลายโค้กนี่ไอ้หนุ่มกันยาวของเรานี่ งานนี้วิ่งเนี่ยครับออกเร็วมากนะครับนี่ จะยาวเท่างวงแล้วนะครับงากับงวง สูสีกันแล้ว ยอมรับว่าปีนี้นี่ เร็วมากนะครับงา เป็นช้างที่มาเล่นงานนะครับพลายโค้กของเรา นิสัยดีอย่างหนึ่งมัน คนละอย่างครับเสียอย่างได้อย่างมันก็โอเคนะครับมันไม่เท่าไหร่ ก็อย่างว่านะครับอยู่ที่วิธีการจัดการกับเขานะครับ เรียนรู้เขาเรียนรู้เรา ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับนะมันเป็นวิถีชีวิต มันเป็นวัฒนธรรมชุมชนของเรานะครับที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ ปู่ย่าตาทวดสืบทอดไว้ให้นะครับนี่ เดี๋ยวนี้ก็จะผสมผสานกันครับ แบบโบราณกับรุ่นใหม่เราจะเลี้ยงช้างแบบ โบราณเอาแบบโบราณมาผสมผสานใช้กับโลกปัจจุบันนะครับนี่ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวช้างเรานะครับนี่ นี่นะครับนี่ ได้ได้ได้เห็นเขาเล่นโคลนเล่นอะไร เห็นแล้วมีความสุขนะครับนี่สุขกายสบายใจไม่มีอะไรจะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับนี่ ดูครับดูพลายโค้ก ไม้มีประโยชน์ครับนะ ใช้เกาก็ได้นะครับ นี่ผ่อนคลายโอลานะครับนี่ เย็น ได้เล่นโคลนเขาก็จะเย็นเนื้อเย็นตัวนะครับนี่ เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่ง ที่สามารถ ทำให้ช้างผ่อนคลายได้นะครับคลายร้อน ผิวเนื้อหนังก็จะดีด้วยนะครับนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โค้ยโค้ลงเยอะลงหูขาลังเยอะลงหูเยอะลงวันนี้สวยลงหูหูขาลัง ขาลังขาลังหูขาลังขาขา ขาขา อีขา